สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับผมช่างเปาคนตัดหญ้าช่องนี้ตัดแต่งสวนนะครับ วันนี้มาตัดหญ้าตัดแต่งต้นไม้แถวโรงพยาบาลลาดนาครับป่าตันครับผมในเชียงใหม่เหมือนเดิมครับ ส่วนหน้างานวันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำเหมือนกันครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ มาตอนเย็นเหมือนเดิมสามคนครับผม ส่วนหน้างานวันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากครับ ไม่ได้กว้างมากเพราะว่าเป็นสวนข้างบ้านพอดีลูกค้าเขาให้ฝรั่งเขาเช่าบ้านหรือชาวต่างชาติมาเช่าอยู่ครับ ก็เลยอยากให้ตัดแต่งตลอดทุกๆเดือนครับ ลูกค้ารักสะอาดรักสวยงามครับ ก็เลยมาตัดแต่งให้ลูกค้าเขาครับ วันนี้ฝนก็อาจจะตกหน่อยๆครับ วันนี้ก็ก็บรรยากาศก็อาจจะมืดๆหน่อยครับ ลูกค้าท่านไหนที่อยู่ในเชียงใหม่สนใจใช้บริการเรียกใช้ทีมงานได้นะครับต้นไม้ทุกชนิดครับผมจัดคิวทุกวันครับ
รับตัดหญ้าตัด
ต้องการตัดหญ้าตัดต้นไม้ติดต่อเข้ามาจองคิวก่อน สองสาม วันได้เลยนะครับ
ว่าถ้าไม่จองคิวไว้ก่อนก็คือ สมมติว่าลูกค้าต้องการตัดวันนี้ผมเขาก็อาจจะไปไม่ได้ ถ้าหากว่ารับคิวไว้ก่อนก็อาจจะต้องตัดไปตามคิวก่อนแบบนี้เนาะ ถ้าอยากตัดวันไหนก็ลูกค้าสามารถจองคิวแจ้งรายละเอียดมาก่อนได้นะ แล้วก็จะได้นัดกันวันที่จะไปตัดกันอีกทีเนาะครับ ส่วนต้นไม้ตัวนี้ก็ผมเพิ่งตัดไปเดือนที่แล้วครับทุกคน ผมเอารถเข็นห้าสิบตันมาตัดครับสำหรับตัวนี้ก็วันนี้ก็ลูกค้าก็บอกให้ผมเอามีดฟันแต่งให้ที่มันอยู่ติดกับหลังคานี้ครับ ว่าลูกค้าไม่ค่อยได้อยู่ที่บ้านเนาะครับ ส่วนมากก็จะมีแต่คนเช่าคนต่างชาติเขาที่อยู่นี่แหละก็ไม่ถ้าเป็นลูกค้าชาวต่างชาติก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเก่งเลย ลูกค้าก็บอกว่าเวลาไม่ได้อยู่บ้านก็กลัวว่ามันจะเข้าไปในบ้านก็อยากให้พวกเขาพวกผมเข้ามาตัดออกไปก่อนแบบนี้ครับ ก็อีกเดือนสองเดือนลูกค้าก็จะกลับมาที่แบบนี้ครับ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับลูกค้าที่เรียกใช้บริการประจำตลอดนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ก็จะเป็นครั้งที่สี่ในรอบครบหนึ่งปีครับ พอดีลูกค้าเพื่อนก็จะมีบ้านอยู่สองหลังเนาะครับ ที่ผมเคยไปตัดให้ตลอด แล้วก็จะมีอีกต่างจังหวัดที่ไปไปมามาอยู่ตลอดแบบนี้ครับ ครับผมหลังจากที่เราตัดหญ้าตัดแต่งต้นไม้รอบข้างแล้วก็ข้างนอกหลังบ้านเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็จะให้น้องชายขึ้นไปตัดข้างบนครับ ส่วนเถาวัลย์อันนี้ก็จะเรียกว่าอะไรอันนี้ผมก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะครับ แต่ก็สวยงามมากครับ พอดีลูกค้าอยากให้แต่งบางๆเลยก็ให้น้องชายขึ้นไปตัดครับ ส่วนต้นไม้ใหญ่นี่ก็ผมตัดแต่งที่มันติดหลังคาไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เก็บกวาด อะไร ก็เสร็จเรียบร้อยก็มาเก็บกวาดกันด้านในเลยครับ ก็ค่อนข้างจะมืดแล้วครับ ตอนนี้ก็มีประมาณหกโมงเย็นครับผม ให้น้องชายเขาเก็บกวาดก็เสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวแยกย้ายครับ
สำหรับงานนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆทีมงานทุกคนนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านที่มาให้กำลังใจและ ผู้ติดตามสำหรับ เจ็ดพัน คนครับ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจ พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ทุกคนครับเมื่อกี้ตอนกำลังเก็บกวาดใบไม้อยู่น้องเขาบังเอิญไปเก็บกวาดตรงที่มีรังผึ้งหรือรังแตนเนี่ยครับบังเอิญมาต่อยตาน้องเขาปมเลยครับตอนนี้ <laughs> น้องเขาบอกว่าให้เอาไฟส่องให้แต่ว่าผมก็แอบถ่ายเป็นวิดีโอเลยครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ